ครับ มื้อนี้สามีมีโอกาส มาเห็นนั่น ลำอ้อยมาเห็นอ้อยเพิ่นสามีเลยอยากปลูกอ้อย อยากปลูกอ้อยไว้ อยากปลูกอ้อยไว้ ไปปลูกไว้หน้า ก็เลยเห็นมันเพิ่น หีบลำอ้อยหีบอ้อย หีบอ้อยเฮ็ดน้ำอ้อยขาย เฮ็ดน้ำอ้อยขายน้ำมีสวนน้ำผมก็เลยอยากเข้ามา เข้ามาถามเพิ่น เราก็ซื้อลำอ้อยไปเดี๋ยวพอดี พอดี ถามเพิ่นว่า เป็นอ่าเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสองว่าท่าน ผู้ใหญ่สมานมาท่านเดี๋ยว
ยังอยู่ไว้ว่าไกลว่า
โอ้เพิ่น เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งอุปกรณ์โอ้เพิ่นมีเครื่องอยู่อ้อยต้นนี่ไหมโอ้หวัดดีผู้ใหญ่บ้าน โอ้ครับผม ตาย โอ้มีตู้ โอ้อยู่บ้านบ้านบางงามเลย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสวนดอกมันมีเครื่องหีบโอ้เนี่ยแม่ผู้ใหญ่บ้านกินเขาต้นนี่ไหม <laughs> ครับผมกินเลยกินเลยผมจะเอาพันอ้อย พันอ้อยครับผม ให้ซื้อพันอ้อยเพิ่นไปปลูกนี่ไหม ไปปลูกหน้า โอ้อันนี้อันนี้เป็นลำที่เขาตัดมาแล้วมั้งนี่
แม่นครับ
โอเค
ตัดไม่เนาะ
ครับผมกะ
ตัดไม่
ก่อนที่เขาที่เขาสวนเขากะ อยากได้ข้อมูลโอ้นี่สวน สวน โอ้บ้าน พิกัดอยู่ที่ โคกประสิทธิ์ โคกประสิทธิ์
พวก ของใช้
ตำบลโคกสะอาดของใช่พี่น้อง อ่าเพิ่นเพิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่สมาน สมานนามสกุล
กบเลี้ยงปลา
โอ้
เขาบางเขาไม่ได้ใส่
นี่พี่น้องเขาเขาว่ามีปุ๋ย ปุ๋ยว่ามีเขา
แหแดง ให้ออกซิเจนเขางาม
โอ้
นี่ตัวนี้มันซอยให้เขางามคืออย่างนี้แดง
บ่
ปลากับกบ
โอ้มีแหนแดงมีหยังพร้อมพี่น้อง
ปลากบก็
มันเป็นโครงการ
กิน
โคกหนองนา
นี่ครับ
โอ้ โคกหนองนาของผู้ใหญ่สมาน สมานบ้านโคกพิกัดอยู่ที่บ้านโคก
นี่ก็ ตักให้ปลากินมื้อละหาบสองหาบ
โอ้โอ้
กบกับปลากินดีสุด
อีมันนี่
ประหยัดเงี้ยประหยัดอาหาร
พี่น้องพี่น้อง ใจใจใจ โคกหนองนา โอ้ยได้ยินว่าโคกหนองนาปลูกยังก็บ่ได้บ่แม่นต้นนี่มันเสีย มันได้ขายเบิดต้นนี่พี่น้อง
กล้วยก็เล่นแต่กล้วยไง
แหมกล้วย มื้อนี้มีโอกาสผู้ผู้ใหญ่สมานเพิ่นพามาเบิ่งนะพี่น้องพามาเบิ่ง
กล้วยไง
อ่าโถ่ ตัวมื้อนี้สิพอดีที่มาขอซื้ออ้อยเพิ่นไปเฮ็ดแม่พันธุ์ เฮ็ดแม่พันธุ์ เฮ็ดแม่พันธุ์แม่พันธุ์
บักพร้าวประมาณหกสิบต้นอยู่ในสวนบักพร้าวพร้าวน้ำหอม
บ่ มะพร้าวหกสิบพะนะพี่น้อง
บักซีดาก็ประมาณเจ็ดสิบต้น กิมจูทั้งไรเม็ด
เออ ไอ้นี่เป็น
โอ้ยบ่ได้เอาเงียมา
กบบ่
ตัวนี้กบครับ
โอ้กบ
ตัวนี้พ่อพันธุ์มัน
กบให้พี่น้องพอพันธุ์ อืม
บ่หลายอยู่ในขอกกันไม่หลาย
พูดนะ
อันนี้กบสองเดือนครับนี่
ปาโถ
สองเดือนว่าช่วงช่วงหน้าฝนมา
พี่น้องกบสองเดือน นี่มีแต่บักใหญ่บักใหญ่บักใหญ่
นั่นแหละแหนแดงมันกินมือละ
อืมกินแหนแดงพะนะ
คู่พุ่น ประหยัดเงี้ย
โอ้โหโหโห ปาดโทปาดโทนี่มันบักใหญ่เลยพี่น้องบักใหญ่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเงี้ยมามาหลอกปลา
โทษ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  อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวมัน ตัวปลา เดี๋ยวสิ เอาสิ
นี่ เอาเยี่ยมาหล่อปลา
นั่น ตัวมัน
นี่พี่น้องมีครูว่า
ตัวมัน
นี่ไผว่าโคกหนองนาบ่ได้ผลเดี๋ยวมาเบิ่งได้พี่น้อง
มันกินยากก็มาใส่อ่างนี่ไว้
อ่าเอาเบิ่งว่าเบิ่งของเขาจะ ทั้ง ผู้ใหญ่สมานบ้านโคกพี่น้อง ได้ผลได้ผล
ปลาหลายครับนี่
อันนี้อ้อยเฮานี่มันมันได้จักเดือนนี่เฮาจังได้ตัด
อ้อยนี่ผมปลูกประมาณเดือนมิถุนาครับ ครบปีแล้ว
ครบปี
อ้อยนี่ประมาณแปดเดือนจะมีน้ำหวานครับ
อ๋ออันนี้เฮา
แปดเดือนยังต่ำ
เฮาช่วงแรกแรกนี่เฮามีอ้อยหลายปานใด ที่เห็นอยู่นี่
ผม ผมปลูกไว้รอบคู่นี่ สามสิบขุมครับ
สามสิบ
สามสิบขุม
สามสิบเฮาก็มา
อันนี้มันมันเป็นแถวนะครับ
แปรรูปมาแปรรูปนี่หมายถึงมาหีบ
อันนี้ครับ
น้ำ น้ำขาย
สามสิบขุมก็ได้ เดี๋ยวนี้ขายได้แล้วประมาณสามหมื่นละ
โอ้โหโหพี่น้อง
ปลูกปลูกเป็นขุมไว้ซ้ำนี่ละ
พี่น้องไผว่าโคกหนองนาบ่ได้ผลนี่ มาเบิ่งเด้อนี่บ้านโคกนี่เพิ่นเพิ่น ปลูกว่าหีบน้ำมาซื้อไปส่งได้สองสามหมื่นแล้วพี่น้อง
นี่ว่าเบิ่ง ขายอยู่หน้าบ้านเนี่ยบ่ได้ไปขายที่อื่นหรอก
โอ้ขายหน้าบ้าน นี่
นี่ครับ
พอดีมื้อนี้มาขอ มาขอซื้อลำอ้อยไปเฮ็ดแม่พันธุ์
ลำหนึ่งก็ได้ประมาณห้าถึงหกขวดถ้าลำใหญ่นี่
โอ้
ครับ
ลำละ
ขวดละสิบบาท้
โอ ลำนี่ได้หาหกขวดพี่น้องลำเดียวนี่
อ่า ปลูก
ขวดละสิบบาทสิบบาท
ผมปลูกคุ้มละสาม ผมพันเป็นสองท่อนเอ้ยเป็นสองป่อง
บ่ สองป่อง
ป่องละสามคุป่องละสามท่อน
ครับผม ป่องละสามพัน
เอ้ยเอ้ย
อ่า
ว่างว่างไปสามท่อนเนี่ยคุ้มหนึ่งเนี่ย ได้อ้อยประมาณสามสิบลำ
ผมหนึ่งสามท่อน สามท่อน
ท่อนละสองตา
ท่อนละสองตา
อ่า
ทองละสองตา
แกออกมา
โอ้ได้หลายตัวนี่
ได้ประมาณสามสิบลำ
โอ้ผมเอาสามลำกับพ่อเดือดนี่
อันนี้อ้อย
<laughs> พี่น้อง
ตัดแล้ว
โอ้ย
ตัดแล้วมันก็มีตัวไม้เสริมขึ้นมาบัด
โอ้น่ะ ตัดแล้วพี่น้องโอ
ตัวไม้ก็เกิดเองบัด
้ ว่าได้เฮ็ดหยังตัวนี้
อ้อยอ้อยไม้จะอ้วนก็อ้อยเก่าได้บัด
บ่
มันจะลำใหญ่กว่าตัว้เก่าอ้อยไม้
โอ ตายตาย
อ้อยปีสอง
สุดยอดเลยตัวนี้ สุดยอดเลยสุดยอดเลย
กล้วยก็ประมาณร้อยห้าสิบขุมนี่นี่
กล้วยร้อยห้าสิบถุง
เดี๋ยวมันเวียนตัดไปเรื่อยๆ
อ่า จะ หมุนตัดไปเรื่อยๆเพื่อละ
ขุมหนึ่งเสียมันได้สี่ถึงห้าเครือต่อปี
โอ้
ให้มันออกไม่ให้ออกพร้อมกันไหมให้มันไล่เป็นรุ่นน้องรุ่นพี่ไป
บ่ โอ้เพิ่นก็เพิ่นเพิ่นก็เฮ็ด
ตัด
ตอนแรก เอากลับไปเรียนรู้นำต่างๆแม่นบ่
ครับ
มาเฮ็ด
ผมใส่วิธีตัดนี่
อื
ตัดบ่ให้บ่ให้มันฟงเลยนะ
บ่
เพราะมันขึ้นมาค่ายนี้เขาก็ตัดตัดจากสองเทือสามเทือ
โอ้
ตัวได้เสียวให้มันนำทีกันตัดขึ้นไปก่อน
อ๋ออันนี้เขาตัดเฮ็ดหยังบัดนี้
ตัดเพื่อสิให้ให้ต้นตัดยอดให้มันโป่งไหมเพื่อสิให้ต้นตัวนี้มันใหญ่
ตัดทิ่มบ่ โอ
ให้ต้นแม่มันใหญ่
โอเคโอเค
ถ้ามันใหญ่พร้อมกันมันเลี้ยงมันแย่งอาหารกันครับ
บ่
เห็นเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องออกไป้เรื่อยมันจังสิสมบูรณ์
โอ อ๋อวิธีตัดกล้วยพี่น้อง เดี๋ยวเอาหน่อนี่ไว้
ให้มันซัดน้ำพีไว้ก่อนให้มันห่างกันเป็นเดือนสองเดือนจังปล่อยมันคนกัน
ตัดตัวนี้ไว้ เอาดาดตัวนี้ไว้สรุปแล้ว
ครับ แต่คือเขาปล่อยขึ้นพร้อมกันเลยมันจะแย่งอาหารกันมันจะบ่สมบูรณ์
โอเค
ผมก็ใส่วิธีนี่
อันนี้ได้ความรู้ หลายอย่างเลยพี่น้อง
เห็นไหม
ความรู้เรื่องกล้วย
ตัวนึงแก่แล้วตัวนึงกำลังนำคนคนขึ้นไปก็คือบ่ให้มันใหญ่พร้อมกัน
โอ้ โอเคโอเค
ในในคมหนึ่ง
อ้อยเพิ่น โอ้เพิ่นตัดไป สิเบิดแล้วตัวนี้ผม
บ่บ่ได้ อันนั้นเลยครับบ่ได้ใส่ปุ๋ยอย่างเดียวเลยใส่แต่ฝุ่น
เออเพิ่นเพิ่นว่าใส่ปุ๋ยเพิ่นนะ
ฝุ่น
ปุ๋ยเคมีบ่ใส่มีแต่ฝุ่นอยู่หน้าซื่อๆ
บ่ครับใส่แต่ฝุ่นอย่างเดียว อ้อยสุพรรณหาศูนย์ครับ สุพรรณหาศูนย์เวลาแกจะออกเหลือง
อ๋อ ครับเป็นโซพันหาศูนย์พะนะ
เวลาแกจะออกเหลือง
พี่น้อง อ๋อตัวนี้สิเฮ็ดเฮ็ดพันธุ์ได้เห็นบ่นี่
นี่ครับเลย
โอเคโอเค
ตาเวลาฟันให้มันบ่ให้ตามันหลุด
อืม
เดี๋ยวสิหาต้องพิธีให้ได้ตาหลาย
โอเคโอเคครับผม
บ่ต้องบ่ต้องเอาลำใหญ่ที่มันแก่หลายมันก็บ่ค่อยเกิด
อันใดก็ได้มาเลย
เอาป้องพิธีมันเลยมันได้ต้นหลาย
ผมสิได้
เราปลูก
ได้แนว ได้แนวไปปลูกถ้าเป็นไปได้เฮ็ดบักใหญ่คือเพิ่นเลยแล้ว
ผมซื้อมาแปดร้อยนี่
บ่
ซื้อพันมาแปดร้อย
ซื้อพันมาแปดร้อยขายได้เงินสามหมื่นกว่าแล้ว
ยาย
แม่พันบ่ได้ซื้ออีก บ่ว่า สิบ่คืออยู่บ่
ถ้าขายเบิดก็สิได้อยู่ดอกจัก น่าสิ คันบ่ถึงห้าหมื่นก็ได้เห็นเหลือหน่อย
อ๋อ
<laughs> ถ้าเบิดถ้าเบิดทั้งนั้น
ครับผม ที่เฮาเห็น คือบ้านเพิ่นว่าขายหมดเลยหาเรื่องก็คือ
มันนับลำได้ครับ
บ่
นับลำได้ว่าจะได้จักบาท
อ๋อ เพิ่นเก็บได้นะพี่น้องเก็บได้ก็คือมีจักลำ มีจักลำแล้วเฮาจะได้จักขวด เออ ดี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 
อ้อยประมาณห้าพันลำอยู่นี่
เอ้ อืม
ตีไปขันต่ำจากลำละสี่ขวดห้าขวด
โอเคโอเค ตรงนี้ผม ครับผม ผู้ในเพิ่นว่า ไปยังเอาลำหน่อยให้ผมแถวท่าน ลำหน่อยนี่มันทีพะนะ
ตามันหลาย
มันทีตามันหลายมันสิได้ปลูกได้หลายต้นหลายกว่า โอเคโอเค ถูก
ถึงที่กันเบิด
ต้อง
มันเปียก
นี่พี่น้อง ตัดลำแล้วก็บ่เอาใบไปถิ่มมันเดินได้พี่น้องถิ่มไปจังซี่เลย เหตุผลก็คือแต่ให้หญ้ามันขึ้นซ่าพะนะพี่น้อง เฮาตัดถิ่มไปนี่นะ หญ้าแล้วขึ้นขึ้นได้ซ่าขึ้นได้ซ่าแล้วมันเป็นปุ๋ยเอง
เปื่อยมันก็จะเป็นปุ๋ยทั้งตัว
เป็นปุ๋ยเองครับว่าเป็นไงเป็นว่า โอ้ดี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  โอ้ งาม ไอ้ที่ว่า หาเงินไม่พี่น้อง ตัวอ่อย เอาลำมัน เอากาบมันขึ้นมานี่ไม่เสีย เอาใบมันขึ้นมานี่ สุดยอด
เดี๋ยวมันได้ได้ผล
ครับผม
นี่
โอ้ผักขาผักขาปลูก
เพื่อเพื่อที่เลี้ยงผักหวาน
อ่าเนี่ยผักหวาน
เทียบมันได้ผลลองเบิ่งผลในมันมาเพาะ
อื ม เออ
เพราะว่าปลูกใช้ผักหวานมันเลี้ยงกัน
โอเคโอเคระบบน้ำนี่ดิผู้ใหญ่บ้าน
ผมใส่สปริงเกอร์รอบสวนเลยครับ
อ๋อสปริงเกอร์รอบสวน
ใส่นะจอบาดาล
ก็แล้วแต่สะดวกให้มันเนาะ
เนี่ยครับเพราะมัน
โครงการเพิ่นได้กำหนดว่าว่าน้ำเขาสิเฮ็ดแบบใด
โครงการเพิ่นมาแค่ขุดหนองให้เฮาครับ
อ๋อ
ขุดหนองขุดคลองใส่ไก่ให้เฮา
อืม
บัดนี้แล้วแต่ผู้บรรยายเฮาสิเฮ็ดจังไดบัด
ครับผมครับผมบางคนเพิ่นว่าเขากำหนดว่าจังซั่นจังซี่จังซี่จังซั่นเพิ่นว่า
เขากำหนดแบบซื่อๆขุดหนองตามแบบเขาซื่อๆบัดนี้ขุดแล้ว
อ๋อครับผม เออ ให้เข้าใจ
แล้วแต่เจ้าสิเฮ็ดจังได
เข้าใจตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เพิ่น
ผู้ใด
เฮ็ดแบบมาให้เฮาซื่อ
แม่นเพิ่นบ่มาปลูกให้เฮาเด้
ๆอีหยังเพื่อเฮาอยากได้ขายไว้ก็มาปลูก
เฮาอยากได้ ปลูกเองครับ
โอเคโอเค
สั่งมา บางอย่างก็สั่งในเน็ตมาปลูก นี่กล้วยกล้วยพันธุ์ไงสั่งมาจาก
อืม บ่
เน็ตสั่งในเน็ต กล้วย
อ๋อเปิดตั้งจากนิด
ครับกล้วยกล้วยโคราชห้าศูนย์
โอเคโอเค โอ้ นี่ตัดไปเลยเงินหลายหมื่นแล้วหมดแล้วเว้ย พี่น้องหมดแล้ว
คุ้มแล้วพันได้ นี่มันเหลือมันเหลือปงไหม
<laughs> โอ้ โหพี่น้องขุมเราพันนี่
เอออะไรเนี่ย
พี่น้องปลูกจักขุมก็ไล่เอาพี่น้อง
คุ้มละสามกล่องเท่านั้น
นี่ขาย อ่า
นี่เห็นว่ามันปีสองมันสิอ้วน
โอ
นี่คันรุ่นนี่มันแก่เต็มที่ได้ถึงเจ็ดขวบเลย
้ บ่ โอ้โหปานนั้นตัวนี้ โอ้เขาบ่ได้ผสมหยังมันบ่น้ำอ้อยนี่
บ่ว่าครับ
โอ้
เพี้ยวๆเลยครับว่าแต่มันแก่มันสิมีความหวานของมันเอง
อ่า คือ ตอนนี้ได้มีโอกาสมากินน้ำอ้อยเพิ่นอยู่หน้าบ้านนะก็สิก็สิได้ก็สิได้มาซื้อน้ำอ้อย ก็เลยเห็นว่ามัน แซ่บ เป็นธรรมชาติดีรสชาติก็เลย มาเอารายละเอียดเอาความรู้จากเพิ่น
อีนาบักธิดานะที่ได้เห็นผลหลาย
โอ้พี่นาพี่ดาน่าจะ
มันสุกสุกไปชุดหนึ่งบ่พอกัน
ครบก็พี่น้องครับ
ปลากบ ปลาอยู่นี่บ่บ่น่าสิต่ำกว่าตันอยู่นี่
แม่น ปลาอยู่ในนี่เป็นตันเลยพี่น้อง
นี่ตัวไง
ปลาเป็นตัน
ตัวนี้คือหวกหวกหวกเด็กสองอาทิตย์กว่าครับ
โอ้อีหมวกเลยพี่น้องหมวกครบ
เนี่ยเอาเอาพอพันธุ์ไม่พันธุ์มา
อื
น้ำฝนตกเอาพอพันธุ์ไม่พันธุ์มาปล่อยนี่
ม นี่นี่
ครับเพราะมันไข่แล้วก็จับออก
โอเคโอเคเพาะเองพี่น้องเพาะเอง
พอเองพอเองเลยครับ
เออกำลังกำลังขึ้นกำลังขึ้น
กำลังแตกนี่เนาะครับพ่อ ได้กินได้ยาเจ้า ที่ว่านฝนที่ตกจับมาถ่า จับมาจากคอก
โอ้พอพันไหมพี่น้อง
ง่ายขึ้นอีกเลย
เกลียดเจเลย
ง่ายง่ายขึ้นอีกเลยครับ
อยู่เลยกระเบื้องไหม
เก็บอีกง่ายขึ้นให้เบิ่ง
กระเบื้องไหมกระเบื้อง อืม
ครบ ครบมือเลี้ยงว่างมิถุนาขึ้นไป
มีบ้านสิพาเปิดเบิ่ง พอพัน พอพันพี่น้อง
ปีไก่มัน ผมซื้อมาเลี้ยงผมเลยบ่ขาย
นี่
ผมเลยเอาไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ขอบ้านเฮานี่บ่
ผมซื้อว่าจากตลาด
โอ้โหพี่น้องเบิ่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 ง
ซื้อมาตลาดน้องแตน
อื
หัวมัน
ม บักเฒ่าเลย โอ้
ฝนตกมาเที่ยวเขาก็เปิดสติ๊กเกอร์มันป้องกัน
เออ แม่พันธุ์นะพี่น้อง
เพราะมันใครเขาก็จับออก
อ่ะก็บ่ได้ซื้อหยัง ซื้อแม่พันธุ์มาก็ได้
ได้หลายสุดแล้วขาย
ได้หลายสุด
หลายไป
โอ
พวกมาตัวละบาทสองบาท
้ ดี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 
เขาจะบอกมาซื้อหัวเขาใส่เบ็ดตัวละบาท
โอ้ ได้ฮอดพวกใส่เบ็ด
เอาสวนนี่เขาเขาที่ไหนงานเลย
เอา
เครือคนละ เครือละ
พี่น้องนี่ ผู้ใหญ่บ้านเราเฮ็ดไว้นี่คือเป็นหยังจังตัดแบบนี้ เป็นหยังตัดแบบนี้ ตัดไว้เพื่อจะให้กล้วยมันเตี้ย กล้วยมันจะบ่สูง
มันเลี้ยงมันต้นอ้วน
พี่น้อง อ่ามันจะต้นใหญ่แล้วก็
ต้น
เตี้ย
ต้นเล็กกระดก
พี่น้อง ลองไปเฮ็ดเบิ่ง
ไปสิบเครือที่บีไปเลย้
โอ บักสิบหวีเลยพี่น้อง
นี่ต้องสิบเจ็ดสิบแปดหน่วย เดี๋ยวมันยาวกัน
ครับผม
ยาวรอให้มันยาวก่อน
โอ้นี่ รอให้หญ้ายาวพอนะ
ให้มันยาวเขาก็มาเกี่ยวทับ
เออเราก็ยังเกี่ยวทับ
ครับสิบ่พอยามขุดถ้าขุด
พี่น้อง
ถ้าขุดว่ามันหากมันสิต้นไม้มันสิสะดุดมันสิขาด
ครับผม โอ้พุ่น
มันเห็น ต้นไม้ชะงัก
อ้อยเพิ่นตัดไปแล้ว มันเหลืออยู่บ่หลายดอกพี่น้อง แต่ว่าพามาเบิ่ง ว่ามันเหลืออยู่แต่ว่าบ่หลาย บ่หลายบ่หลาย ขายได้แล้วสามหมื่นกว่าขายเบิดสิได้ห้าหมื่น โอ้พี่น้อง
เนี่ย
นี่นี่นี่
มันมันยาวอะไรมันถึงล่มมันล่ม
บ่
มันล่มมันก็เป็นโอกาสดีมั้มันล่มมาแบบงูไม้กระโปงเลยเลย
โอ้ คงเลยครับพี่
งูไม้ก็ยาวขึ้นไปตามเรื่องตำรามัน
พี่น้อง ได้ผลแล้ว ได้ผลแล้วที่เหลือนั่นโอ้เหลือหลายพะนะ
เนี่ย
เพิ่นว่าเหลืออีก
ตอนนี้สิได้อยู่หมื่นกว่าบาทเนี่ยที่มันเหลือเฉพาะเอาเนี่ย
หลาย เออเป็นหมื่นกว่าบาทไม่ใช่กี่กว่า
ได้อยู่
พี่น้องดีดีดีบัดนี้เขามาเบิ่งวิธี เอาท่อนพันธุ์ไปปลูก เอาท่อนพันธุ์ไปปลูกวิธีวิธีตัด
ชั่วๆแน่ๆเนี่ย
ครับมาเบิ่งวิธีตัด
เขา เขาบ่แม่นเขาอย่าอย่าไปตัด
ผม ผมให้พอผู้ใหญ่เพิ่นตัดให้เบิ่ง
คันเขามีตัดบางทีมันถือตา
ตัดให้เบิ่งจัก สี่ห้าท่อน
ถือตามันทับไม่ถือตามันสิบ่เกิดเลย
บ่
ครับต้องรีเลี่ยงตา ตัวนี้
อ๋อ
ตัวนี้เอามันจะมีหลายตาอยู่ด้วย
วิธีตัด
ครับ ตัวนี้
โอเค
นี่ สองสองสามนี่เลย คันเขาฟันเอามันสิเขาไปห้องใหม่แล้วตามันก็สิแตกนี้ก็สิบ่เกิด
อ๋อสิแตกโอเค คัน
เนี่ย
คันห้องใหม่มันสินั่นเอาเลื่อยเอาพี่น้อง
อ่าเลยมันสิได้
เลื่อยเป็นท่อนเป็นท่อน
มันสิได้ทุกตา
ตามันจังบ่แตก
ครับ นี่มันปู
ประมาณสองตา
อ่า สองถึงสามตาก็ได้
สามตา สองตาสามตา
อ่า มันหลายกว่าสามตาครับมันหน่อยกว่าสองก็ได้
โอเค ครับผม อืม
สองจากห้องสิได้วัดตุกตา
ขึ้นมัดสุตา
แม่นครับเป็นห้องเฮ็ดเป็นแต่ว่า ช่วงปลูกเดี๋ยวสิแนะนำจริงเนาะ
ครับผม
ตัด อย่างสิเนาะ
ครับผม
ช่วงปลูกฟาง
อ๋อถ้าอ้อยมากินไส้ครับผมนี่เบื้องตัวอย่างน้อยเดียว
ครับ ขุดขุดหลุม
ขุดหลุม
จัก อ้อยอ้อยสามท่อนนี่ จักห้าสิบคูณห้าสิบครับ
ห้าสิบคูณห้าสิบ
เออ
แล้วก็ว่าง
ลึกลึกจักคืบกว่าๆก็ได้
อ๋อเลิกแค่คืบ
คืบกว่า
ครับผม
จักคืบกว่าๆก็ได้หรือหรือเครื่องศอกประมาณนี้ก็ได้ ได้ศอกนึงก็ยังดีดินสิได้ร่วนถ้าดินแข็งบดี
ครับ
หาเศษใบไม้ ใบที่ไม่ใบซ้ำสาหรือแกบ แกบดำหรือเป็นถ้าเป็นแกบ
ครับผม
แกบตามลงสีหรือแกบไม้จะใส่นะครับ
อ๋อแก็บไม่ว่าใส่แก็บ
แกบไม้ใส่บ่ได้มันมันเสียให้มันนี่ห้อนมันจะตาย
แก็บดำ
เป็นแกบดำหรือแกบเก่า
ครับผม
บ่หาตะมักก็ได้คันได้มักไว้ให้ดี
โอเค
แต่ว่า ปลูกไม้นี่ บ่แนะนำให้ใส่ฝุ่นใส่หยัง
บ่
ให้มันติดก่อน
อืม
แต่ว่า ขันเฮา อยากแล้วเลยผมปลูก ผมเอา ฝุ่นขี้งัว ไว้ห่างๆไว้เลย ไปห่างๆนั่น
ครับผม
ผมนี่ คือในหม่องปลูกนี่บ่ให้มันถือฝุ่นเพราะมันมันสิเกิดความร้อนขึ้นมามันเลยให้ห่างมัน
โอเค
บ่ขึ้นมันสิตาย กาว่าหากมันแก่มันสิไปหากินฝุ่นเองหมด เบิดปีผมบ่ได้ใส่อย่างเดียวเลย
ครับผมหมดปีบ่ได้ใส่
ใส่เดียวแล้วเลยแต่ว่าที่สำคัญ ถ้าเขาปลูกแล้วมันต้องมีน้ำครับ
อืมเขาต้องรดน้ำอยู่ตลอดพอดี
รดน้ำครับ ช่วงก่อนที่ปลูกนี่เสียน้ำจักสองมือก่อน
โอเคเสียน้ำ
เอามาน้ำมาเลยมันสิมันสิโป่งหากออกมาน้อยๆ หากมาน้อยแบบนี้ช่วงระยะปลูกเราก็ต้องรดน้ำสมือก่อน เพราะมันออกนอแล้วสามมือจึงจะนึงก็ได้ ให้น้ำเรียกกันว่าให้น้ำมันก็สิกระแรงมันสิบ่ใหญ่ง่าย
ครับผม
ถ้าถึงน้ำมันสิซัดขึ้นซัดขึ้นเรื่อยๆสมบูรณ์ครับ มันนี่ พอมันขึ้นแล้วหาเศษใบไม้ไปเลย
ครับผม
พกไว้ครับ เขาสิบ่ได้รดน้ำรู้มันสิซุ่มตลอด
ครับผม
คันหากซุ่มมันก็สิเดินไปเรื่อยๆมันสิหากินเรื่อยๆมันก็เฮ็ดให้มันเริ่มเติบโต นี่นะ
โอ้ขอบคุณเพื่อนขอบคุณ
อ่า
ขอขอผู้ใหญ่
แล้วก็
ที่ให้ความรู้
แล้วก็จะเผา
ที่ได้ความรู้
เศษไม้เศษอะไร
มาซื้อลำอ้อยไปปลูกพี่น้องถ้าเฮาสนใจค่ะเขามาเบิ่งค่ะเขามาเบิ่งพิกัดอยู่ที่บ้านโคก ประสิทธิ์เด้อพี่น้องเด้ออยากเขามาเบิ่งของผู้ใหญ่สมาน ผู้ใหญ่สมานอยู่ติดถนนอยากกินน้ำอ้อยเขามา มากินมาเบิ่งซีเบิ่งครับผม
ไฟก็บ่เผาจะเทื่อปีกว่าบ่ให้มีไฟเลย
บอก
ครับบ่ให้เผา
ให้มันมืด
ให้มัน คือหญ้าบ่ได้เผาเพราะเฮาเฮากบเป็นฝุ่นไปแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
ให้มันจุด โอกาสหน้ามันเฮ็ดเฮ็ดอาจจะเกิดได้เพราะเฮาบ่ได้เผา
เออ เจ้ครับโอเคโอเค
ตัวนี้เสียบเด้อครับ เสียบนอนจักหน่อย
ครับผม
ให้ขึ้นดีเด้อ
ครับผมต้องขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่สมานครับผม
ครับ
ก็ให้ความรู้กะสิไปเฮ็ดลองเบิ่งจังไดกะจังสิมาปรึกษาอีกเทื่อนึงขอบคุณนะครับเด้อสวัสดีครับผม